เอาเลยครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็มาเปิดกล่องแยกนะ
ไม่มีคนเล่นเลยพี่เจแปนอะ
<laughs> อุ้ย เปิดได้หัวเวลแปดเลยเว้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยรอบนี้มาว่ะ รอบนี้มาจัดเลย ไอ้พวกนี้ผมจะเอาไปใส่แม็กก่อนนะ เฮ้ยเชี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ เวลแปดหนึ่งเซตก็ขายได้ประมาณแปดสิบบาทอะแล้วผมรับมา หนึ่งร้อย
อ่ะค้างเหอะ บุกเลยไหมดีดีดี
เฮีย โอเค มันหมานอยู่ โอเค เฟี้ยว โอเค ถือว่า ไม่ขาดทุนนะ สำหรับผมถือว่าไม่ขาดทุน ก็ประมาณนี้แหละ มาเปิดกล่องเล่นๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน